ช่วย
สบายดีพี่น้องพอกันนี่แหละกับคือเก่าเหมือนเดิม อีพ่อคนบึงการเมื่อวานเรามาเราใส่สายยาตัวนั้น
ครับ
ฝากเพิ่นว่าเราเศร้า
ครับ
เราสูบยามาเทอละสองร้อยเม็ด
อันนี้บอกเบิ่งคลิปอยู่นี่
แมน
เบิ่งคลิปอยู่
นี่ล่ะผู้นี่ล่ะ สูบยามาเทอละสองร้อยเม็ด
เบิ่งคลิปอยู่เบิ่งเว้นนั่น
ลืมไปเลยละว่า ลืมไปเลยบ่บ่บ่หันกลับมาเอาอีกเลย
เออ
แม่นครับเนี่ยลูกสาวอะไรว่า
แม่น เออ
ผมแค่พอเลิกยาได้ผมผมพอจะเลิกกันเลย
แม่น อันนี้เสียอีหลีเสียเพราะว่า
อืม
นางเป็นคนที่บ่คือหมู่แต่ว่าในใจสัมผัสเนี่ย
ครับ ครับ
นางสิเป็นคนแบบจังไดบ่ถือโตนะปล่อยธรรมชาติ
บอย ผมพูดไว้ ผมพูดไว้ลูกเขาดังเพิ่นเพิ่นบ่ยิงนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นน่ารัก
เออเออบ่ยิงบ่ยิง
แม่น
อืม
กับคนคนนี้
คือเฮาก็บ่ได้เปรียบเทียบว่าศิลปินแต่ละคนสิเป็นจังไดนะเพียงแต่ว่าเราสิบ่ถือโต
แม่นครับผม แล้ว
คล้ายๆกับว่าเป็นเจ้านางน้อย
บอยแล้วแล้ว
อ๋อ
ศาสตร์ตะกี้
คนเป็นไอ้เป็นคนคนที่ดีได้ไง
ในความสำนึกเด้ที่เบิ่งมานี่2-3ปีเนี่ย
ครับ อืม
มาพิจารณาเบิ่งเอา
แม่น
เด็กน้อยผู้นี้สิบ่คือหมู่แบบอัศจรรย์ผู้ใดอยู่ใกล้นี่สิสิไข้แน่โลดออกไป
บ่
ครับ
ว่า
คันผู้ใดเฮ็ดกับนางนี่ได้
ว่าว่าให้คิดดีครับให้ให้ให้คิดดีกับลูกสาวนะ
ได้ได้ได้
แม่น
ให้คิดดีอย่าคิดอย่า
คือ
เออคิดดีทำดี
ให้คิดคนเดียว
ที่ผมติดตามมานี่สามปีปึ๊บนั่นบ่
ครับ
เฮ็ดนี่มาสามปีเนี่ย
เออ
อันแต่ละคนนี่ก็อยู่บ่ได้โดนนั่นบ่ก็บ่เอิ้นบ่ไหวเพิ่นดอก
ครับ
ครับ
อันนี้ มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นของไผมันเนาะ
แต่ว่าอย่าอย่าอย่าไปคิดลบคิดบวกกับคนไว้
เออคิด
นี่เช็คเบิ่งรูปนั่นแหละมัน
คันคิด
ติดมันหลายบ่เบิ่งก่อนมันติดบ่
ติดอยู่ครับติดอยู่
เห็นอยู่
ได้สิบ่เบิ่งเนาะอันเจ้
เออ
ขับรถไปหม้องใดกันไปลงหม้องหันหม้องนี้กัน
เออ
นำเบิ่งคลิปเอาว่าเพิ่นสิฮอดไสตั้งเวทีอยู่ไหน
ก็ในจะลุกขึ้นมาจะจะว่าเอาผู้เจ้าเจ้าขึ้นบ้านเนี่ยนะมึงน้อยยักษ์หนักนักเลยว่ะ
เออ
อันนี้กับเมียจมให้คืออันดิ
ไว้จมคือกันบ่ได้ไป
ออมไปทางพุ่นแม่ออมไปทางพุ่นทางนี้น้ำทางนี้น้ำออมไปทางนั้นออมไปทางนั้นเจ้าสิเข้าสนามได้
ว่าโอ้ยเด้อ
น้ำน้ำอ้อมไปทางพุ่นอ้อม เออเพราะฉะนั้นก็ก้อขาไปนี้เนี่ยก้อขาไปนี้
อยากเห็นนางอยู่แต่ว่ามัน
นั่นเพิ่นไปนี่ได้อยู่เนี่ยเพิ่นไปนี่อยู่ในแหงแล้วเนี่ยไปนี่ไปทางไหนมันไปได้ทางนี้ครับทางนั้นไปบ่ได้เด้อน่ะมันเป็นน้ำ
น้ำน้ำใส่ที่
แต่ว่าสนามนั่นมันมันนั่งได้อยู่มันนั่นคอยไปนั่งได้อยู่
ไอ้ยุทธ แม่งเบอร์พ่อเบอร์มึงเนาะ
ใช่ครับ
ข้างล่างนี่
หนึ่งหกสี่ห้าเก้าหกหกครับ
เดี๋ยวผมจะผมจะโอนโอนนั่นน่ะพ่อพระยุทธนะพอไปที่ธนาคารผมมีแล้ว
แม่นว่าอันนี้เฮ็ดบ่เป็นดอกสิให้ลูกเฮ็ดให้แล้วก็จังสินั่น
เมียไปแล้วบัดนี้มีแต่กดนั่นเลยบัดที่นี่
บอกเขาจะโอนไปให้เขา
ทางนี้เลิกยาบัดนี้ทางนี้ว่าเป็นหยังกับว่าหนึ่ง
เบาหวานความดันไตเกือบไหว
อืม
มาฟื้นเข้าห้องไอซียูอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
กับป้าอยู่มากโอ้ยหลายซอยพลอยเด้อเนี่ย
อืม
ไข้ขึ้นมาเรื่อยมันก็ไข้ขึ้นมาเรื่อยเดี๋ยวจนว่าได้มาเบิ่งนี่แหละเนี่ย
ครับ โอ
ก็สั่นบ่ได้อ้อกจากโรงพยาบาลเลย
เออ ก็ดีขึ้นว่าติ
แม่นนอนโรงพยาบาลอยู่เพิงเดือน
สวงเศร้าพี่น้องผู้ใดเพิ่นว่า คิดดีทำดีแล้วได้ดีตอนนี้
ไม่ แม่นไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เออ
ของมันนี่
จัดรถเขาทางไหนกับพ้องกัน
อืมหลายเนาะ
ครับ
ที่แรกกันเขาว่ามือมือว่านนี่บ่มีรถเด้แต่ว่ามื้อนี้นี่เนียนติ๊กเลย
นี่เด้เพิ่นมีงานนี่นำนี่เด้
เออ
มันในนักเรียนตัวสิเลิกได้ก็ห้าโมง
นั่น
เอาเขาบ่ออกเรือรถเก๋งเขาไหม
ร่ำถวาย
เอ้า
ครับ
เขาว่าว่าว่าใบใบเมื่อเขาเขาฮอดฮอดไอ้ฮอดไอ้
นั่นน่ะ เห็นอยู่สกล
สกล
ที่
สกล
กินข้าวอยู่หั่น
ที่คนอยู่อยู่ไอ้อยู่บ้านหนองไฟด้วย
เออ
นำคลิปเบิ่งอยู่อยู่สกล
สกลก็เรียนมันนี่ก็บ่ไกลดอก
วาง เออ
เรียนขึ้นมานี่ก็บ่ไกล
แต่แต่ว่าพระเอกมันจะขอทางถึงบ่นะ
เพราะพี่ดอกครับเสมอมันมีระบบ GPS มีนั่นอยู่
บ่แม่น แต่เขาถึงแล้วจะให้บ้านน้องหินบ่
ครับ
น้องหินเขาที่กานี่ว่ากันเดียวเขาฮอดไอ
จังสิ้ไปทางพุ่นว่าติหน่วยหน่วยจอดหันรถรถเขาบ่ออกติหน่วย
พยศ พยศ
ครับ
คันคันเขาต้องหินต้องหินบ่เขาเขาจะกาให้กาฮอดเดียวแล้วกลางฮอด
หน่วย เจ้าคือว่ามาพี่เราได้ไปจอดเทิงสนามไปเลยบ่
เดี๋ยวเขาอยาก
เขาไปเลยบ่เพราะว่าอันเขาสิประกาศหาเจ้าเด้นั่นน่ะซุ่มรถออมแอมรถหยังเขาสิออกเด้น่ะ
เขานี่ก็ได้นี่ นี่นี่นี่เขาแอบนี่ก็ได้นี่
แม่นเขาไปวับกับมันแกนนี่นี่
เออ นี่นี่แอบนี่
นี่เบียดผม
ฟังต้นไม้ได้เขาฟังต้นไม้
วันนี้อยากเขาไปห้อยน่ะรถน้อยหารถน้อยเขามาเลยซุ่ม
บอยเพราะอย่างนั้นเขาต้องหนีเขาจะกาเขามีมามาบึงนะแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
มันก็ต้องหาผู้
เขาไม่ให้ยังไก่
บ่มันแลนง่ายอยู่มันมีเส้นบอกอยู่เขามาเขามาบ้านนอนดิขึ้นมาบ้านนอนก็ตรงเขามาพี่เลยบ่ได้
บอกเขา
พี่รถ
มันเป็นแยกมันสามงาม
บอกคันคันมันลงไฟจะเขาเทเทกาแบบนี้ก็ได้
แม่น
บ่ลมไฟเพิ่นก็สิเจ้ามาพี่ละเพิ่นก็สิลัดออกมามันมีทางมาอยู่
มาว่านอนออกมานี่รถแล้ว
เพราะว่าก่อนเราสิมาทางพุ่นขึ้นเราเรามาแต่สีเกตมันต้องตัดเข้ามาเส้นร้อยเอ็ดพี่แมนมันขึ้นมาหลังผู้
เป็นหลัง หลังผู้พานบ่หรือเป็น
ผมว่าผมว่าเขามา
พันพี่
แมน
เจ้าเจ้าเขาว่าเขาก็ได้เขาจะกาไม่นี่เขาจะกายกายยังไม่ได้
หรือมันหรือมันเรามาแต่ใส่บุหรือมันเรามาแต่มุกดาหารบ่จังได
มุกดาหารก็ได้
มันก็แล่นง่ายได้เส้นพุ่นเนาะ
มุกดาหารก็ได้หลังผู้พัน
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ว่าหยุด
ก็ได้
แม่น
เจ้าเขาจะคนก็ได้นี่เขาต้องเห็นเขาว่าการเมื่อเขาบ้านสร้างว่านี่ยังไงกว่า
ครับ
แต่ยิ่งเขาผู้พัน
นี่ละแล่นเส้นอากาศเส้นนี้ละแล่นหลักๆ
อยู่ไสสิบ่นำเบิ่งอยู่นครพนมก็ยังเบิ่งวางมืออยู่นครพนม
โอ้ยทางใจวิใจวันอยู่ผู้จัดงานวันเข้ามาบ่ายสามผมก็สั่งทีมงานเข้ามาทางโรงเรียนว่านักเรียนมาท่านเลือก
เออ
ออกไปก่อนแม่งตายแล้ววันที่นี่สนุกอันนี้ขนาดเมื่อวานมาแต่เมื่อวานนี่ได้นี่
เอ
ขนาดเราก็ตั้งวิธีจะมาขึ้นนี่
อ
แต่เมื่อคืนนี่ดิ
เบิ่งคลิปอยู่ว่าเขาปาดเด็กลูกน้องบ่บ่แห้งละบ่ดอก
ครับ โอ้ใครในลูกน้องผมเป็นใจบ่มีผู้ใดจมอย่าคน
แม่นเก่งอีหลี
เออสมเลี้ยงเขาอยู่เด้สม FC แฟนคลับโอน
แม่น แม่นทีมงานนี่
ค่า แนวอยู่แนวกินค่านั่นมาให้เฮาอ้อมไปทางนี้แม่ทางปุ่นน้ำครับนี่ไปนี่ไปนี่ความ
สุดยอดเลย อัน
ได้ได้มองนี้ ไปมองนี้ได้
พอดีออกไประบอกผู้อันอยู่แต่ก่อนหั่นเราเศร้าเราบอก
แมนครับอยู่วงสองอยู่วงสองครับอยู่วงสองครับผม
ไปอยู่วงสอง
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำจ้ะนี่ไปนี่เด้อยังไปนี่เด้อยังไปนี่
เอามันก็ได้เอาไปคุณ
จังสนามสนามแห่งดีอยู่สนามแห่งดีอยู่
เราประกาศลงรถใหญ่ก็ได้
ฮะ
จบแล้วเราต้องจบไม่ได้
จ้าว่า
ไอ้ตาแหลมมาก
แล้วเลยตะแหลมยางขวมไปว่านึงนั่นน่ะ
โอ้ยอยู่หุ่น
ตาแหลมโดยเฉพาะ
พูดพูดพูดอยู่ทั้งพุ่นล่ะ
ตะคันตะแหลมมันยางเข้าไปในหันลอดลอดลอดอัศจรรย์ไปหัน
ไอ้ยังสิจำบ่ได้เนาะ
อ่า
มาจากสกลมาเนี่ยน้ำมาหอดเปีย
บอกว่าไงเนี่ย
โอ้ยมา
ว่า FC หลายเด้เนาะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะได้นี่
มาโดยเฉพาะได้บัดนี้
เออ FC ตัวจริง
ไกลไกลจากนี่บ่อยู่อำเภอใดครับ
ร้อยกว่าโลบ่
โอ้โซ่บ่ไกลดอก
โลหกสิบโลบ่
มานั่นแล้วยางเขาไปหันวันหนึ่งครับ ผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนูเบิ่งคลิป
ไปหาหม่องนางสักก่อน
คอยว่าจะคว้านั่นคลิปคลิปเจ้า
เออ
หนูเบิ่งคลิปพ่อตลอด
อย่าไปทางบนนะน้ำอันนั้นมันแห้งท่านี่มันแห้งแล้วเดี๋ยวขึ้นมาสูงสูงๆพี่ น้ำตัว
เจ้าหน่อย
เขาไปยืนไปอยู่ข้างเวที
บ่
มันน้ำไหนแม่ลงมาได้เลยเด้นั่น
เออจำเท่าไหร่เขาจะเจ้าเจ้าจ้างขับมาครับขับไปอยู่
บ่แม่นมาอีกบ่บึงการอีกเป็นเดือนสี่ที่จะว่าจ้างอยู่เด้
ใส่ จักจังใดบูผมก็บ่ทันได้เบิ่งอัน
ตำบลนะสวรรค์นะ ตำบลนะสวรรค์เด้อแต่ว่า
บ่ทันเบิ่ง หน่วยอันสังกะสีอยู่คันใดล่ะ เออ บอกว่าสังกะสีกัด กัดลิ้มตัวนี้น้ำเนี่ย
ตำบลนะสวรรค์ว่าซั่นเด้
เออ
ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ ว่าจ้างแล้วว่าซั่นเด้
เออ เมื่อคืนบ้านไปนอนเพิ่นก็ถามอยู่
บึงการ
เพิ่นก็ถามนั่นอยู่
มันแบบว่าบ่มี
บ่ได้กัน
เออให้พระยุทธคนซื้อตาขึ้นเจ้าไปเลยคนคุ้มตาขึ้นขึ้นเจ้าไปเลยคนซื้อเป็นตาเรื่องขึ้นเจ้าอะไปไป
ครับ ไผเกาะ ใส่ ใส่แว่นตา
ครับ
ผู้ใดพยากันใช่ติ
บอแม่นอีกในคลิปเจ้าหยุดหยุดนั่นแหละผมบังอยู่
อ๋อพ่อกล้อง
อ๋อ
ครับพ่อกล้อง
คนคนมึงการเท่าไหร่เนาะ
คนในตลาดนั่นแหละครับ แล้วก็มาฝากไว้ลูกสาวพันคะแนนหมดเลยอยู่น้ำผมสามพันไปเลยเนี่ย
เอาเอาเขาเอาเขาเอาเขาเขากับพันนึงฝากไว้พันนึง
เอ้ยฝากไว้พันหนึ่งเป็นสามพันเนี่ยอยู่เดี๋ยวนางมาซะก่อนยังสิให้แต่พอแล้วถือไปให้
ครับผม
ให้ลูกสาว เอาเดี๋ยวผมไปเคลียร์พื้นที่ตรงกันจังค่อยเว้ากัน
พยุทธเจ้ายิงยิงเลยเงินเราจะขาดเลยว่าผมจะโอนให้
ใส่เงินสดอ่ะ
ครับ
เงินสดกับบ่มีแล้ว
ว่าว่าจะว่าจะไปว่าจะไปอีหลาเนาะเขาเรียกว่าอีหลาเขาให้
บ่เป็นหยังเอาน้ำผมมาละเอาน้ำผมละมาให้
จักหน่อยก่อนจังมาใหม่
อืมเราพอพอเรามาฝากไว้แล้วจะน้อยจะมาใหม่เดี๋ยวให้นางมาสักก่อนลงไปเรียนทางนั้นละเอาเดี๋ยวผมไปเคลียร์เบื้องรถจังหวัดก่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับนี่เป็นความเสือของแต่ละคนพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นสวงเศร้าหายจากติดยาแล้วก็เพิ่นเป็นเบาหวานเป็นโรคไตโรคอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนะครับนี่เป็นความเสื่อเอาเสื่อไปเสื่อมันเฮ็ดเราได้ดีก็ถือว่าดีไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับสักก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง。